พี่น้องไปเบิ้งระเบียบจ้า
กดไปละกดท้ายไปละ
เบิ้งเบิ้งมันพี่ไผ่แน่พี่น้อง
โอเค
ป๊าดรถตู้พี่น้องรถตู้สิบเอ็ดที่นั่งแต่ว่านางยี่สิบห้าคน ผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงตำรวจจับไม่เป็นไรพี่น้องอันนี้ขี่ อันนี้ขี่แค่ร้อยเมตรจากหน้าเซเว่นไปงานนี้มันมันรถติดเฉยๆก็เลยอัดกัน ขับรถไม่ถึงยี่สิบ ไม่ถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืมสวัสดีค่ะ
คุณต้องอธิบายกันบ้างนะเขาจะบอกข้าวด้ากู
แมน พูดไปเลยว่าเราเพิ่งเราเราเพิ่งมาขึ้นรถด้วยกัน
น้องลีโอ
เอาหน้าเหมือนกันจังเลย
อ่า
เอาเหมือนกันมาก อีเลยเอา
ไม่งั้นเขาจะอยู่โตเกียวหรอ ละมุนนี
ข้างหลัง ข้างหลังเลย ข้างหลังค่ะเป็นไงคะอันแปดค่ะ
พี่น้องเอ้ย
ข้างหลังเป็นปลากระป๋องค่ะ
ปลากระป๋องเลือดบอสเสริมดีดี
เจเดียว
มีบอเสริมด้วยนะฮะ
บอสเซิมเก้าอี้แคมปิ้งเด้อพี่น้อง
นี่ มีบอเสริมพร้อมแม่
แท้
เลือดอยู่เด้อแม่แอนเนี่ย
นี่
ประโยชน์อยู่นะ
เลือดครับเลือดมาก
บอเสริมนะฮะ
เล็กตอกลงหนึ่งนะ
อ
ไหนบอกว่าเอ
เก้าอี้หรือว่าลำโพงนั่น
ืม
บอสโตเกียวมิวสิกนั่นรวยนักรวยหนาไง
เออ
นี่นะฮะ
แล้วเสียลงเขารออยู่จังน้อยนะ
ทำไมรถศิลปินต้องมานั่งเบียดกันด้วย
เบิ่งอารมณ์พี่น้อง บอต้องออกรถเพิ่มแล้วนะนี่
บอสมามา
บอลเราติดต่อรถหกล้อแล้วรถหกล้อคนหมูแหม คนละลองคนละลอง
เดินทางไปคือไปที่ระเบียบพี่น้องไปกันเลยนะจ๊ะ ซีแกมกำลังจะตามมาเพราะซีแกมเอ้ยซีแกมถึงแล้ว
เออถามหาสิ
ซีแกมมันอยู่บ้านนี้
มันอยู่ในหมู่บ้านนั้น